ฟอร์ด4ประตูสีส้มนะคะ โอ้โห สีสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบสีส้ม แอดมินแนะนำคันนี้เลยสภาพรถก็คือแบบว่า 99% เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็รอยขีดข่วนไม่มีเลยคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2016 เครื่อง 2.2 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ โอ้โห สวยมากๆเลย ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งของ Wildtrak นะคะ คันนี้เป็นตัว Wildtrak นะคะ กระจังด้านหน้าสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้จะอยู่ตรงกลางแบบนี้หล่อดุดันมากๆ ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้าก็จะอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลย นี่ คันนี้นะคะ ชุดแต่งของเขาก็จะมี roll bar กันชนหน้าหลังมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะคะ ทุกคนค่ะด้านข้างตรงนี้ก็จะตกแต่งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเขียนบอกนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะคะ นี่ส่วนยางถ้าสึกหรอหรือว่าปีต่ำเกินไปอันนี้ทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นเลยนะคะ รับประกันได้ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ เราตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟกรองแอร์กรองอากาศหรือว่าช่วงล่างนะคะ เราตรวจเช็คก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีดำตัดกับสีส้มนะคะ สวยมากๆเลยทุกคนค่ะนี่ ช่องเสียบกุญแจมีมาให้เรียบร้อยเลย มาดูด้านหลังตัวรถนะคะ 4 ตัวนะคะ เซ็นเซอร์ แล้วก็มีกล้องมองหลังอยู่ด้านล่างให้แบบนี้นะคะนี่ เป๊ะเวอร์สำหรับใครที่ขับรถไม่เก่งไม่คล่องนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยสำหรับใครที่นั่งหลังกระบะนะคะแบตหมดไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถซื้อตัวแปลงสายปลั๊กไฟนะคะ มาเสียบตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จแบตได้เลยนะคะโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากแอดมินก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะภายในของเขาสวยมากๆนะคะ ทุกคนขานี่เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ สีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังเลยโอ้โหสีดำกับสีส้มเข้ากันมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ สามารถดึงมาใช้งานได้นะคะ นี่เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะจ๊ะคันนี้ราคาย่อมเยามากๆ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งราคาท้ายคลิปนะคะ มาดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้าของเขาคอนโซลด้านหน้านะคะ มีพรมมาให้เรียบร้อยหรือว่าไม่อยากได้นะคะ ก็สามารถเอาออกได้นะจ๊ะลูกค้าคะนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหุ้มหนังแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้เลย เครื่องเล่นเสียงของเขาก็เป็นหน้าจอทัชสกรีน สามารถใช้งานได้ตามปกติเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM USB ได้เลยนะคะ ระบบแอร์ก็เป็นแบบออโต้หรือว่าใครอยากปรับเองก็สามารถปรับได้นะคะ นี่มีตัวปรับให้เรียบร้อยนะคะ สามารถดูตรงสัญลักษณ์ได้เลย เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ ตัวหุ้มเกียร์ก็จะเป็น หนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ ภายในรถทั้งคันนะคะ จะเป็นหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บด้ายสีส้ม ทุกอย่างนะคะ สวยงามมากๆนี่ที่พักแขนก็ เหมือนกันนะคะไม่เบรกมือก็เหมือนกัน แล้วก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้พวงมาลัยของเขามัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง แล้วก็เดินด้ายด้วยเส้นสีส้มนะคะ มีปุ่มใช้งานฟังก์ชันทั้งซ้ายขวานะคะ สามารถกดใช้งานได้เลย ดูเลขไมล์ของเขานะคะโอ้โหคันนี้นะคะรถปี 16 เลขไมล์อยู่ที่ 103,000 กว่ากิโลเองนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้รถคันนี้ไปนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้แอดมินลืมบอกนะคะคันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 มาพร้อมกับชุดแต่งทั้งคันนะคะ ราคาอยู่ที่ 418,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทตลอดสัญญาเลย ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมง หรือว่าใครสะดวกเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้เลยที่เต็นท์รถประเสริฐผล รุ่งเรืองสกลนคร หรือว่าจะทักแชทเพจเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะว่า บริษัทเปิดทำการวันอะไรถึงวันอะไรนะคะ เราก็เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ